จิ้มน้ำจิ้ม
โกสอง
จิ้มซีฟู้ดตำเองตำมือเราเลยครับพี่น้อง
หนึ่ง
มามา
โกหนึ่งอีโกสองอีโกสามอีโกสี่อีโกห้า
สวัสดีครับ วันนี้พบพอกับบ่าวคำมีกันเช่นเคยนะครับผมเนาะนะครับผมเนาะวันนี้กับพาพี่พาน้องมากินกุ้งครับผมเนาะ หนึ่งกุ้งนะครับผมเนาะแล้วก็มีหมูกรอบน้อยนึงหมูกรอบน้อยนึงนะครับมีแตงกวา มีผักสลัดนะครับผมเนาะแล้วก็สลัดคอสนะครับ นะครับเอาไว้แก้เผ็ดกันนะครับเนาะ นะครับกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากันเช่นเคยนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็มีพรีเซนเตอร์มาหนึ่งตัวอู้ยคุณครับผมเนาะ เป็นถุงทองนะครับถุงทอง กำลังมองหาถุงเงินอยู่ <laughs> ถุงเงินไปนอนน้ำแล้วนะครับผมเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็มี หมูกรอบเนาะน้องภูจะกินหมูกรอบว่าซั่นนะครับเนาะ นะครับมามามาครับผมนะครับมากินกุ้งน้ำบาวคำมี่นะครับผมเนาะกินกุ้งกับหมูกรอบ้นะครับผมเนาะ
ก็ได
นะครับมาแซ่บๆกันนะครับผมเนาะก่อนอื่นขั้นแรกฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวคำมี่ได้เด้อนะครับผมเนาะ นะครับ
อืม
มาบัดเนี่ยได้เวลาแล้วหัวน้องภูกินทานแล้วครับผมมามามานะครับผมเนาะมาแซ่บๆกินกุ้งน้ำกันครับพี่น้อง กุ้งหนึ่งกุ้งครับหนึ่งกุ้ง
สองกุ้ง
กุ้งกับน้ำจิ้มครับ
โกหนึ่งแม่
จิ้มน้ำจิ้ม
โกสอง
จิ้มซีฟู้ดตำเองตำมือเราเลยครับพี่น้อง
หนึ่ง
มา
โกหนึ่งอีโกสองอีโกสามอีโกสี่อีโกห้าอีโกหกอีโกเจ็ดอีโกแปดอี ตกหนึ่งอีตกสองอีตกสามอีตกสี่อี
แตงมาปอกเลยครับมือเนี่ย
เนี่ยตกหนึ่งอีตกสองอีตกสามอีตกสี่อีตกห้าอีตกหกอีตกเจ็ดอี
อะไร
ตกตกแอแปดอีตกเก้าอี จกอะไร หนูยังไม่จกเก้าอี
คงจะอยากไปนอนน้ำแล้ว ของหมูกรอบใส่หน่อยหนึ่งครับพี่น้องกรอบอยู่ ของจิ้มบานเนี่ยของบัวจิ้มดู อืมหมูกรอบไปแล้วครับเหนียว
มันเหนียวดีนะ มันนุ่มดีนะ นุ่มนิ่ม
กุ้งไหม
ไม่เอากุ้ง
เขาบอกกินกุ้ง
รู้ไหมทำไมมันถึงขยับ
อย่าขยับดิครับ
ใช้เท้า ไม่แตงกวาดอง
กินหน่อย
เกลือเอา
อร่อยไหม
เบื่อ
อืม เบะอะไรลูก อร่อยจะตาย
อยากกินกุ้งแล้วอ่ะ
เฮ้ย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  มันเป็นอะไรกันมันวิ่งมาหากันนะลูก มันคิดถึงกัน <laughs> มันคิดถึงกันมันวิ่งมาหากันลูก
ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหม
<laughs> น้องภูจะวิ่งเลยควายวิ่งมา
กลัวควาย ถ้ามันวิ่งมาทางนี้ตรงนี้อ่ะ มันทำไมเนี่ยรถมันแทงอ่ะเหลืองก็เงินเออเลย
เออเหรอ
เลย
สลัดคอสนั่นนึงครับ จำกูจากซื้อมันแหละบัดนึง
ชี ผักเบบี้คอสหรือว่าหรือผักชี ผักชีลาว
ผัก ผักอะไรนะผักคอสอะไรนะ สลัดคอส
สลัดคอส
สงสัยมันอยากไปนอนน้ำแล้วน้องปูไปแก้มัดมันหน่อยเลยไป ไป
เจอไม่เป็น เจอไม่เป็น
กุ้งนี่นะครับ
ว่าหรือกลัวมันชนอ่ะ
ห่อสลัดคอสใส่อีกหน่อยครับ
สลัดคอส
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะร่วงเลยนะครับ ปล่อยกล้วยก่อนครับพี่น้อง ไปไปไป ไปลูกไป นี่ตรงนี้เห็นไหมน้องภู เห็นไหมเห็นพ่อไหม
นะ
นะครับ ไม่ได้ปล่อยไปกันไปแล้วครับอะไรแล้ว กินดีๆสิโอ้โหนั่งสบายเลย
กันไม่เขาอ้อมน้ำน้ำ มันก็ไปแล้ว
กินกิน
หมูกรอบ เด็กยังมุกกู
ไหนบอกอยากกินกุ้งไม่เห็นกินเลย อีกตัวไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่กุ้ง
กุ้งใส่กับซอสของหนูก็อร่อยนะ น้องตัวนี้ครับ
ดมลมคุณมาด้วย
ติงๆเลยครับเดี๋ยวติงๆเลย
มันเหนียวแอะ เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
เมื่อกี้ทำไมไม่ทำอย่างเงี้ย เรื่องทีลุงอ่ะ ก็กินน้ำขนมเส้น
อืม แซ่บครับครับ หมูกรอบลองพูดใส่หน่อย
น้ำจิ้มมันนี่ กับนิดเดียว นี่ก็นี่ ไม่ได้ รสชาติเหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิมกับกินกุ้งเลย
อืม
กินปลาหมึกเลย เหมือนมันนั้นเนี่ย
น้ำจิ้มมันปั๊มนะ
น้ำจิ้มสองอย่างเหมือนปลาหมึก
อืม
อืมชอบมันกรอบเกิน
อร่อยไหม
อืม จะต้องเยี่ยมเนาะครับ
วันนี้ต้องมาแล้วครับ อือหือ
อืมเอ้ยหมด เอ้ยว้าวเอาเหมือนกัน
ครับ
อื
ติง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 ครับพี่น้องมา
ม โอ้โห คุณดูคุณดูคุณดูดิเก็บ
อือหือ
นุ่มนิ่ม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 นิ่มนุ่ม แอะ
หมูกรอบบ่กรอบนะ
เหนียว
หมูเหนียวเลย
เดี๋ยวกูมันกรอบอยู่ เออแกอันกรอบเนี่ย
กินกุ้งเนี่ย
อืม เอามันกันกายกึ่ง
อื น้ำจิ้ม
<laughs>
ตอนพริกนะครับ ขาเธอนี่โดนอันนี้เออ
มันไปไหนด้วยล่ะ
ไปนอนน้ำแล้ว
เอ้ย จะเจ้าไหน
ไม่ได้สั่งอ่ะ
โอ้ย เค็ม เค็ม
โอเคมันเป็นสูตรใหม่
เปรี้ยวเค็ม เปรี้ยว เผ็ดนิดหน่อย แต่เค็มเยอะ หวาน
เป็นน้ำจิ้มหวาน
เผ็ด หวานเผ็ด
พอแล้ว
หวาน
จะเผ็ดไปนะ โอ้ยตุงเลียงตุงเลียงพี่น้องเอ้ย
รสชาติเหมือนเดิม
ชาติเหมือนกินเหมือนกินปลาหมึกเลยไหม
เค็ม ทำไมไม่กินหมูกรอบเนี่ยเยอะๆ
อืมหอมเออ นั่งสบายมากวันนี้มีเก้าอี้แล้วนั่งสบายมาก หัวลองหัวมึง
วันหลังจะเอาหวานแล้วกัน
ยังไง
วันหลังกุ้งอ่ะจะเอาหวานจะเอาหวานไอ้สีหวานเยอะเนี่ย
ก็จะกินกุ้งสดๆกับลูกกินน้ำบ่ได้ครับ
มันไม่ได้แพ้อาหารทะเลฮะ เป็นตัวแพ้ แพ้น้ำ ต้องกินน้ำเยอะๆ
อืม อืม สลัดคอสอร่อย อืมอร่อยจริงกินดู
มันขม
ไม่ขม
ขม ขม มันขมของจริงมันขม อืมมันกรอบ
อืมฟังเสียงนี่กรอบเลยกรุบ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 เลย
เค็มหวาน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 
<laughs>
หวานหวาน แช่ไว้นานๆแล้วกินตัวอื่นก่อน <laughs> พอเด้อ ไม่ก็เค็มตายหรอก
ไม่เค็มแล้วเป็นสูตรใหม่แล้ว
เดี๋ยววันตายเลยเดี๋ยว
มันเป็นสูตรใหม่แล้ว นี่
สูตรมันก็เค็มเหมือนเดิม ทำไมไม่
จวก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 
ทำไม ทำไมไม่แช่เย็นเป็นเป็นวุ้นเลยล่ะจะได้กินเค็มๆ
เออ
อะ แอะ สลัดก็เจอหมดแล้ว ทำไมมันกรอบขนาดเนี้ย อืม เลย
อร่อยไหม
กรอบเคี้ยวยาก อืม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 
เดี๋ยวสลัดคอสห่อกุ้งดูน้องปู สลัดคอสห่อกุ้งกันน้อง
อืม ขอแช่ช่องฟิตประมาณ หาวิธี เสร็จแล้ว
สลัดโอ้กินดีๆอย่าให้มันร่วงมางั้นดิ
ทำเราทำไมโครเวฟ
นี่ กุ้งกุ้ง
เขากดแบบนั้นเหรอน้ำร้อน ใช่ไหม
คำ คำตาเหลือก
น่าจะได้ อืม นี่ช่องฟิต
น้องภูรู้จักคำตาเหลือกไหม
ไมโครเวฟ เสร็จแล้ว
อืมอืม
แค่ห้องให้จอให้มันน้ำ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 
กุ้งก็แซ่บครับ น้ำจิ้มก็ตำเองถือใจครับครับ กินสินั่งดูทำไม อิ่มเหรอ หืม อิ่มเหรอลูก
นั่งนั่งดูหน้าตาพ่อนะ พอดูพ่อเนี่ยเออเลย
อืม
เมื่อกี้ชุดสีดำอันนี้ชุดสีแดงนะเมื่อคืนชุดสีแดง
ใช่
หมูกรอบ ดูดิไง ในคำบักเริ่มแบบนุ่มเนี่ย <laughs> แต่มันกรอบ ทำไมมันกรอบ ใช่ทำพลังกายจำปา
ตัวนี้นิ่มๆครับ
อืมได้นิ่มๆครับบักใหญ่เลย อืม กรอบไม่ชอบเลย แดะ
อะไรนะ
กรอบมันกรอบเนื้อไม่ชอบมันแข็ง แดะ กินไม่ได้
เอาอีกเอาอีกกินอีกเร็ว อย่าเพิ่งอิ่มอย่าเพิ่งอิ่ม อย่าเพิ่งยอมแพ้
ไอ้ แอะ
หมดปะเนาะพี่น้องมือเนี่ย
ไมโครปิ๊บ
พูดกินเขาแล้วมันอยากอิ่มครับ
มือมันเด้ง
แต่ไม่ได้ปอกในวันนี้ เลยละครับ ติดคอ
ลอง
อืม
เดี๋ยวเราอื่น สอง บอกฟองมิน ไม่รู้จะเลือกเดี๋ยวนี้กับเรื่องนี้ ดึงด้าน
อืม
ไม่
<laughs>
ไม่กลั <laughs> ฟังนู้นยังไม่มีอะไรเลย
อืมแตงแตงแตง แตงแตงแตง
แกงนู้น อืม
อากาศดีครับ
อืมผสมกันแบบนี้
อากาศดีไหม บรรยากาศดีไหม
ต้องเอาอีกครับไม่ฝนตกเลย
อืม
นะ มันฝนตกตอนเช้า บ้าหรือเปล่าใครพามันฝนตกตอนเช้า
ยังมีหรอกฝนตกที่ไหนไม่เช้ามาฝนไม่ตกนะ
แล้วทำไมออกไปข้างนอกมันถึงเปียก
ไม่รดน้ำต้นไม้หรือเปล่า
ฮะ
รดน้ำต้นไม้
ไม่น่าจะใช่ไอ้น้ำไม่น่าจะใช่ไอ้น้ำน่าไอ้น้ำไอ้น้ำน่าจะขึ้นมากกว่า
น้ำหมอกหรือเปล่า
อืม น้ำจากหมอก หมอกสีขาวๆอ่ะ ก็ กินแต่หมูกรอบ ไม่กินกุ้งเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่หิวกุ้งกินหมูกรอบด้วยกรอบ
อ๋อโอเคโอเค แล้วแต่อารมณ์เหมือนครับ อยากก็อยาก บ่อยากครับบ่กินครับ
ยูสเกะ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่างนั้น
ยูสเกะ
สุดยอดครับ <laughs> อะไรแอะแอะเหมือนกินเหล้าเลยแอะแอะ
เป็นไม้เลย แสบคอ พูดเยอะ จ้ะ เจาะเจาะ หมูเจาะเจาะ ทำไมไม่ตับตีหมู
จะหมดฐานแล้วครับ
เดี๋ยวมือหมู <laughs> อยากกินตำตีนไก่ด้วย
ตำตีนไก่เหรอ
ตำตีนไก่อร่อยกว่า หายปิงดี <laughs> ใครว่าหายหล่นที่เรือเนี่ย ดู ดูดูทางไกล ก็ อยากกินน้ำ
อยากกินน้ำละ เดี๋ยวเขาไปกินน้ำเดี๋ยวเขาไปกินน้ำก่อน
อ่า
เดี๋ยวจบคลิปเลยเดี๋ยวเขาไปกินน้ำลูก
อืมอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ ครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะสำหรับคนที่เขามาให้กำลังใจนะครับผมบ่าวคำมีเนาะ นะครับให้กำลังใจน้องผู้เก่านำนะครับผมขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ
ครับ
แหละ นะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม กดไลค์ยังไง กดไลค์ทำยังไง ขึ้นหรือกดลง
กด
กดขึ้นนะครับ
เร็ว ตกไปที่ปุ่มไลค์เลย
อ่านั่นแหละชกไปที่ปุ่มไลค์เลยอาจารย์เปิ้นว่านะครับเนาะนะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะ
ซกเลยล่ะ จืด ซกให้ถึงห้าพันไลค์แล้วกันซกรัวๆ
นะครับ <laughs> ชกให้ถึงห้าพันไลค์เลยเหรอครับผมขอบคุณหลายๆครับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเนาะ
มันจะไม่ซกจนแต่ละ มันจะไม่ซกจนจนโทรศัพท์พังหรอ
ผม ผมกับน้องผู้เก้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอเจอกันในวันถัดไปนะครับในคลิปถัดไป นั่งลงนั่งลงในคลิปถัดไปนะครับผมเนาะว่าสิมากินนี่อย่างอีกนะครับสู่ปีสู่น้องเบิงเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีกับลูกไส้นะครับจอมปวนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะไว้เจอเจอกันคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ